สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซลาร์เซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 11 นะครับผมพฤษภาคม 2564 นะครับผม วันนี้นะครับผมพบปะ FC นะผมวันนี้ไม่ได้ไปเจาะน้ำที่ไหนนะวันนี้เจาะอยู่ที่บ้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถเจาะซึ่งทำการซื้อมาใหม่นะครับผมของทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์นะเป็นคันที่2นะครับผมทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์จะมี3คันนะแบบนู้นด้วยนะครับผมแล้วจะมีรถน้องชายผมนู่นช่างรอๆยืนอยู่นู่นช่างน็อตนะครับผมรถน้องชายนู่นเสียแดนนะครับนั่งยืนอ่ะวิดีโอ bye bye หน่อยโบกมือหน่อย นี่หลายๆคนไม่รู้นะผมช่างน็อตนี่เป็นน้องชายผมนะครับนี่
สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ
นี่นะครับฝากนี่ช่องน็อตช่างน็อตบ้านนาเนี่ยครับผมนี่ อันนี้วันนี้ก็มารุ่นผสมนะครับผมแท่นเจาะเนี่ยเป็นรถผม รถลมนะเป็นรถของช่างน็อตนะครับผมมาร่วมกันเจาะตรงนี้นะครับผมมาเจาะให้ช่างเอ็มนะครับผมรถคันนี้ซื้อออกมาใหม่เป็นของช่างเอ็มนะครับผม อันนี้ก็วันนี้พามาดูพิเศษหน่อยนะครับผมวันนี้ก็ น้ำบาดาลตรงนี้นะผมหลายๆที่พื้นที่ตรงผมในหมู่บ้านเนี่ยเขาเจาะไปแล้วมันเค็มนะครับผม ส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยเจาะกันในหมู่บ้านบ้านผมอยู่ที่บ้านคือม่วงนะครับผมตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสงนะครับผมมันเจาะแล้วมันเค็มนะครับผมพื้นที่ในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเจาะวันนี้เลยลองมาเจาะดูปรากฏว่า ได้แล้วครับผมได้น้ำแล้วก็จืดด้วยนะครับผม ได้แล้วก็จืดนะครับผมนั่นหมายถึงว่าในหมู่บ้านของท่านที่ท่านอาศัยอยู่นะครับผมของ FC ทุกท่านเนี่ย บางทีเราเจาะไปแล้วมันเค็มนะครับผมอย่าเพิ่งหมดความหวังนะลองเจาะอีกบางทีเจอน้ำจืดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ เรื่องดีนะผมฟุกเขาเรียกว่าฟุกนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูทีมงานหน่อยตรงนู้นนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นรถลมนะอันนี้ของช่างน็อตนะครับผมส่วนรถเจาะนะเป็นของผมนะครับผมทำงานร่วมกันนะผมไม่ว่าจะเป็นโซล่าเซลล์หรือการเจาะบาดาลนะครับผมเอาหลายๆคนยังไม่รู้นะผม อันนี้ก็ผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ก็จะประมาณนี้ผมจะมีทีมงานนะผมนั่งขวักไขว่นะครับผม รถเจาะ3คันนะครับผมพร้อมบริการทั่วประเทศไทยไม่ต้องกลัวนะผมเจาะไม่เจอเจาะให้ใหม่นะรับประกัน2ปีนะผมไม่ว่าจะเป็นโซล่าเซลล์หรือการเจาะบาดาลนะครับผม โทรสั่งโทรซื้อได้โทรจองได้นะครับผม สำหรับFC คนไหนอยากให้ทีมงานเราไปเจาะบริการให้นะครับผมก็ 0981297796 นะครับผมสโลแกนผมก็ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ครับผม มีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมซ่อมไม่เป็นครับผมหลายๆคนคงอยากรู้ราคาและเจาะบ่อบาดาลบ่อแล้วเท่าไหร่ นะผมค่าเจาะบาดาลขึ้นอยู่ที่ค่าเจาะนะครับผม ขึ้นอยู่ที่พื้นที่นะผมขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคนสองคนนะครับผม พูดถูกใจก็ถูกหน่อยนะครับผมพูดไม่ถูกใจก็แพงหน่อยแค่นั้นแหละครับผมถ้ามีเบียร์กินก็ถูกถ้าไม่มีเบียร์กินก็แพงแหละครับผมของผมมันน่าโซลาร์เซลล์นะครับผมตกไปตรงมานะครับผมไม่ได้นะไม่คิดตังค์นะครับผมรับประกัน2ปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมซ่อมไม่เป็นสวัสดีครับผม